พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ทรงกะเกณฑ์กองทัพหลวงสองหมื่นนาย โปรดให้เจ้าพระยารัตนาพิพิธเป็นแม่ทัพหน้า เจ้าพระยามหาเสนาและพระยายมราชเป็นกองหน้าทัพหลวง พระยาพระคลังรับหน้าที่เกียรติกายประจำกองทัพ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรทรงเป็นยุกระบัตร เจ้าฟ้ากรมหลวงเทพหริรักษ์ทรงคุมกองหลัง ทัพใหญ่ยกออกจากกรุงเมื่อวันเสาร์เดือนยี่ขึ้นห้าค่ำ กระบวนเรือแล่นออกจากเจ้าพระยามุ่งสู่ลุ่มน้ำไซโยก เสียงกลองศึกและแตรสังดังสะท้อนทั่วลำน้ำ แม่ทัพนายกองต่างมุ่งมั่นในภารกิจแห่งพระราชโองการ จากนั้นกองทัพขึ้นบกที่เมืองท่าตะกัว แบ่งทัพย่อยสามกอง รวมหนึ่งหมื่นนายยกล่วงหน้าไปก่อน เส้นทางสู่ทวายมีสองทาง ด่านบ้องตี้และช่องเขาสูง พระองค์เลือกเส้นทางช่องเขาสูง เพราะใกล้และรวดเร็วกว่า แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ทางนี้กันดารเกินคาด เมื่อกองทัพข้ามเขาบรรทัด ความยากลำบากเริ่มต้นขึ้น ภูเขาสูงชัน จนช้างต้องเหนี่ยวต้นไม้ไต่ขึ้นทีละก้าว บางตัวพลัดตกเหวดับพร้อมควานช้าง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าถึงกับต้องเสด็จเดินด้วยพระบาทเอง พระองค์ตรัสว่า ไม่รู้ว่าทางนี้เดินยาก พาลูกหลานมาได้ความลำบากนัก